ต้มเปรตปลาไหลเหมือนเดิมวันนี้ ใหญ่เติบอยู่เห็นว่าก็ได้ พอได้สดอยู่ได้พี่น้อง เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว นี่ก็บ่มีหยังหลาย ต้นหอมใบกะเพรา ถ้าดับคาว แซ่บคือเก่าพี่น้อง มาต้มปลาไหลนำกันครับผม สุกแล้วเปื่อยแล้วพี่น้อง ก็ใส่ ใบกระเพราต้นหอมลงไป
เลิกกินเหล้าอะ คักปานหยัง
ชิมกันพี่น้อง อื้อหือ คักๆเท่ๆ พร้อมเสิร์ฟ มาตักเลยพี่น้อง สดร้อนๆ หอมถ้วยถ้วย โอ้คักๆแล้ว เดี๋ยววันหยุด สิไปตกปลาแล้วครับอันนี้ วันหยุด ทีนี้จะไปเข้าบ่อพี่น้อง หาปลาเข้าตู้กัน เสร็จสิ้นพี่น้องต้มปลาไหล นี่ มากินต้มปลาไหลนำกันพี่น้องครับ สดร้อนๆแซ่บๆ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินนะครับเด้อ มันกะมักไผมักมันคือว่าแหละพี่น้อง แต่ผมเนี่ยมักคัก สุดท้ายเด้อขอลำขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับผมขออนุญาตกินต้มปลาไหลซะก่อนครับ ไว้พบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินต้มปลาไหลนำกัน